สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน อยู่กับผมครับธนกฤตทรัพย์รุ่งเรือง อ๋อ มาดูรถแรงกับรถหล่อมาเจอกันครับ อ๋อคนละทีมงาน สายเขียวหลังพวงมาลัยโดย หนิงหนองขาแรงแซงทีละสามนะครับ อืม อ่า ซอยไหม จะสุดซอยแล้วสุดใจครับโอ้โห ถึงแล้วครับ อ่ะมาดู รถหล่อของเราครับ พี่หลงสุดหล่อ อ่าสุดเหมือนกัน อ่ารอจังหวะกันนิดนึง ถือว่าหล่อมากครับรถคันนี้ หล่อบาดใจแบบสาวๆหันมามองเลย ไปแล้ว อ่ะเรามาดูรถ ไถกันต่อครับรถดันสายดันของเรา ตัวแรงในตำนานครับ แต่ก็ยังมีลมหายใจอยู่ ออกหกหนึ่งศูนย์ครับ โอ้ เล่นกองใหญ่ๆแล้วครับ อืมเกือบใจขาดครับพี่น้อง โอ้ แต่ก็ยังได้อยู่ โอ้โห ยอมใจคนดันเลยครับตอนนี้ อืมโอ้โห ก็ตอนนี้ก็ระยะการวิ่งก็จะไกลนิดนึงนะครับก็พอมีเวลาให้รถไถได้เคลียร์งาน อ่า อืม ดันแต่ละทีที่คำใหญ่ๆโอ้โหครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านผมเขาก็เรียกว่าโอ้ยใจสิขาดเราได้อ้ายนะท่าน เอา คันนี้ตู้แอร์ครับคันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ก็ยังได้อยู่ อากาศอบอ้าวแบบนี้นะครับ โอ้ อืม แหม ดินกองนี้มันใหญ่โตมโหฬารนะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการดัน ก็คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ สวัสดีครับ